โรงเรียนรัปปาปอร์ต ตชด.บำรุงที่ 92 มิได้เป็นเพียงสถานที่ให้ความรู้ แต่ยังเป็นศูนย์กลางแห่งการบ่มเพาะคุณธรรม ความพอเพียง และทักษะชีวิตอย่างยั่งยืน โดยน้อมนำพระบรมราโชบายด้านการศึกษา ของพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ 10 สู่การปฏิบัติอย่างเป็นรูปธรรม จากแนวคิดสู่การลงมือทำ โรงเรียนได้ออกแบบแนวปฏิบัติที่เป็นเลิศ ภายใต้ชื่อ เรียนรู้ก้าวไกล หัวใจพอเพียง เคียงคุณธรรม น้อมนำพระบรมราโชบาย ด้วยเป้าหมายเพื่อสร้างเด็กไทยให้มีทัศนคติที่ดีต่อบ้านเมือง มีคุณธรรม มีอาชีพ และเป็นพลเมืองดี กิจกรรมที่ดำเนินการ เช่น โครงการเกษตรเพื่ออาหารกลางวัน โครงการหนึ่งห้องเรียนหนึ่งคุณธรรม การทำบัญชีรายรับรายจ่าย และกิจกรรมจิตอาสา ล้วนบูรณาการกับสาระวิชาหลักอย่างลงตัว ผลที่เกิดขึ้น คือ นักเรียนมีวินัย รักความดี มีทักษะชีวิตที่ใช้ได้จริง และสามารถพึ่งพาตนเองได้ ครูมีแรงบันดาลใจในการจัดการเรียนรู้ และชุมชนเข้ามามีส่วนร่วมอย่างเข้มแข็ง นวัตกรรมนี้ยังได้รับการเผยแพร่สู่เวทีระดับเขต จังหวัด และโรงเรียนเครือข่าย พร้อมถอดบทเรียน สร้างการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ และขยายผลอย่างต่อเนื่อง โรงเรียนรัปปาปอร์ต ตชด.บำรุงที่ 92 ขอเป็นพลังเล็กๆ ที่ร่วมขับเคลื่อนการศึกษาไทยให้เข้มแข็งและงดงาม ด้วยหัวใจที่จงรักภักดี และศรัทธาในศักยภาพของเด็กไทยทุกคน เรียนรู้ก้าวไกล หัวใจพอเพียง เคียงคุณธรรม น้อมนำพระบรมราโชบาย โรงเรียนรัปปาปอร์ต ตชด.บำรุงที่ 92